หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ
สวัสดีค่ะพี่ไทย วันนี้พี่ไทยมีอะไรสนุกสนุกมาสอนเปียกับเพื่อนๆหรือคะ
วันนี้พี่ไทยกับกระดานวิเศษมีบทร้อยกรองมาให้เปียและน้องๆฝึกอ่านกันขอรับ
เอ พี่ไทยคะ บทร้อยกรองคืออะไรเหรอคะ
บทร้อยกรองก็หมายถึงการนำคำมาแต่งให้มีเสียงคล้องจองกันตามรูปแบบของร้อยกรองแต่ละชนิดไงขอรับ เปียลองอ่านบทร้อยกรองตามกระดานวิเศษดูนะขอรับ
ได้ค่ะ พี่ไทย งั้นเปียอ่านเลยนะคะ อีกามาไวไว ดูปูในรูปู ตาใบพาตาชู มาดูปู ดูอีกา
เก่งมากเลยขอรับเปีย
สวัสดีครับพี่ไทย สวัสดีครับเปียและเพื่อนๆ กำลังอ่านอะไรกันอยู่ล่ะครับท่าทางสนุกเชียว
พี่ไทยกับกระดานวิเศษกำลังให้เปียฝึกอ่านบทร้อยกรองอยู่จ้า
ดีเลยขอรับจุก มาลองอ่านบทร้อยกรองที่เป็นกลอนสี่ดูนะขอรับ
ได้เลยครับพี่ไทย พ่อแม่รักฉันทุกวันเบิกบาน กลับไปถึงบ้าน สนุกสนานเริงร่า ทำงานแล้วเล่น เช้าเย็นเฮฮา พี่น้องพร้อมหน้า สุขใจยิ่งเอ้ย
เก่งมากเลยขอรับจุก คราวนี้น้องๆ ลองมาดูว่าในบทร้อยกรองมีคำไหนที่คล้องจองกันบ้าง จะได้เข้าใจมากขึ้นนะขอรับ
ค่ะพี่ไทย
ครับพี่ไทย ลมเอ่ยลมฝน ลมบนก็พัดอู้ เจ้าคางคกตกคู มันเฝ้าดูสายฝน เสียงอะไรอบอบแน่เสียงกบมันร้อง เจ้าอึ่งอ่างตัวพอง มันเฝ้าร้องเรียกฝน
คำว่าฝน คล้องจองกับคำว่าบน คำว่าคางคก คล้องจองกับคำว่าตก คำว่าคู คล้องจองกับคำว่าดู คำว่าอบอบ คล้องจองกับคำว่า กบ และคำว่า พอง คล้องจองกับคำว่า ร้องนะขอรับ ไม่ยากเลยใช่ไหมขอรับน้องๆ ถ้าขยันอ่านบทร้อยกรองบ่อยๆ ก็จะง่ายขึ้นนะขอรับ
ค่ะพี่ไทย พวกเราจะหัดอ่านบ่อยๆ จะได้เก่งๆไงคะ
วันนี้พวกเราต้องขอบคุณพี่ไทยกับกระดานวิเศษนะครับ ที่มาสอนพวกเรา
ไม่เป็นไรขอรับ พี่ไทยเต็มใจสอนทุกคนอยู่แล้ว พี่ไทย เปีย และจุก ต้องขอลาไปก่อนนะขอรับ สวัสดีขอรับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ